สวัสดีคนชาวธาตุลมจ้ะ ชาวธาตุลมที่มาอ่านความรักความสัมพันธ์ให้คุณนะจ๊ะ ปักของวันที่ 21 นะคะ จนถึง 30 ปักสุดท้ายของพฤศจิกนั่นเองนะจ๊ะ เอาละค่ะ ID Line คิมแปะไว้ให้เรียบร้อยแล้วที่บนหน้าจอนะจ๊ะดูดวงส่วนตัวก็แอดกันเข้ามาแล้วกันนะจ๊ะ ตรงนี้แบบส่วนรวมแกนะคะ เพราะฉะนั้นเราจะไม่ดราม่ากันเราดูกันขำๆนะคะ เรื่องราวสลับกันได้คุณสลับกันเองเลยคิมอ่านด้านเดียวจ้ะ มาเลยค่ะ คนชาวธาตุลมจ๋าขอดูหน่อยว่าความรักความสัมพันธ์ของเธอนะคะที่ผ่านมามันเป็นเช่นไรบ้างขอดูหน่อย พลังงานของเธอเธอได้ King of Swords ทำไมช่วงนี้เขาเงียบหรอ The Empress ค่ะ 6 เหรียญ The Magician ค่ะ Hierophant อีกใบหนึ่งค่ะ คุณได้1เหรียญ เอาล่ะคิมกำลังมองว่าคนชาวธาตุลมคุณมีความสัมพันธ์ที่ยังมั่นคงอยู่นะคะ แต่แค่ช่วงนี้ดูเหมือนเขาคุยน้อยลงนะ ดูเหมือนเขาคุยน้อยลง เขาดูเงียบนะคะ และพอมาแต่ละครั้งเนี่ยก็ดูเหมือนไม่มีอะไรจะคุยกัน อะไรแบบนั้น ดูเหมือนความสัมพันธ์ที่มันเริ่มจาง มันเริ่มจืดมากกว่าคิมมองอย่างนั้น เพราะว่าเมื่อก่อนปักก่อนหน้านี้คิมมองว่าความสัมพันธ์คุณค่อนข้างหวือหวาพอสมควรนะคะ จนมาถึงตอนนี้คิมเห็นว่ามันยังเป็นความสัมพันธ์ที่ดีอยู่ แต่ว่ามันเหมือนกับคุณรู้จักเขามานานแล้ว เขารู้จักคุณดี คุณรู้จักเขาดี มันก็เลยไม่มีอะไรให้คุยกันมากอะไรแบบนี้นะคะ ตัวเขาดูเหมือนจะเริ่มเงียบ คือเหมือนอาจจะคุยกันน้อยลงต่อวัน แต่เขายังคุยคิมยังเห็นการพูดคุยกันทุกวันนะคะ ความสัมพันธ์ดูเหมือนคุณก็ยุ่งเขาก็ยุ่ง เหมือนต่างคนต่างยุ่งด้วยมากกว่านะคะ เลยทำให้ก็เหมือนกับแบ่งเวลานะคะ แบ่งเวลามาคุยกันนะคะ ได้แค่ไหนก็แค่นั้นอะไรแบบนี้นะคะ ดูไม่น่าจะมีอะไรตื่นเต้นเลยในความสัมพันธ์ของคุณ แต่ว่ามันก็ยังดูดีอยู่นะคะนะ เอาล่ะ คิมขอดูฝั่งเขาหน่อยแล้วกัน จะได้อ่านแบบเคลียร์ๆนะคะ คนชาวธาตุลมนะ ตัวเขาได้9ดาบค่ะ เขาเครียดเรื่องอะไรช่วงนี้ Queen of Cup ค่ะ Judgment ค่ะ Seven of Wands The Emperor ค่ะ แล้วก็เป็น Page of Wands คิมมองว่าตอนนี้นะขณะนี้เขาอยู่ในสภาวะของคนที่เครียดและกำลังมีปัญหา ต้องบอกว่าเครียดและกำลังมีปัญหานะคะนะคือเหมือนเขาพยายามที่จะ balance ทุกสิ่งทุกอย่างให้มันเป็นเหมือนเดิม แต่คิมมองว่ายิ่งเขาพยายามทำให้มันเหมือนเดิมมากเท่าไหร่ มันยิ่งดูเหมือนไม่คือแบบเขาเรียกอะไรมันดูเหมือนมัน fake fake แปลกๆนะคะ คือคิมไม่เห็นว่าเขามีใครนะยังไม่เห็นว่าเขามีใครอะไรเลยนะคะ คิมเห็นแค่ว่าตัวเขาพยายามแล้วที่จะ เป็นเหมือนเดิมพยายาม stable ในอารมณ์ด้านอารมณ์แล้วก็การที่จะแบ่งเวลามาคุยกับคุณคิดว่าเขาพยายามจะทำอย่างนั้นอยู่แต่อย่างที่บอกว่าตัวเขาดูเหมือนกับว่าเขามีหลายอย่างที่ต้องทำแล้วเขาอยู่ในภาวะของคนที่เครียดนะคะคิมเห็นเรื่องงานที่ชัดเจนนะคะเรื่องงานหรือเรื่องครอบครัวที่บ้านนะคะที่ทำให้เขาเหมือนแบบ เขาเรียกอะไรมาไม่เต็มที่มาไม่เต็มร้อยความสัมพันธ์คุณมันเลยดู drop ลงแปลกๆอะไรแบบนี้นะคะคิมยังไม่เห็นปัญหาแบบชัดเจนที่จะบอกว่าเขามีมือที่3ไหมจริงๆคิมไม่เห็นเลยและคิมคิดว่าคงไม่มีด้วยนะคะเพราะว่าคิมเห็น1เหรียญคิมเห็นอะไรที่มันค่อนข้างเป็นไพ่ของความมั่นคงในความสัมพันธ์นะคะการที่แบ่งเวลามาคุยกันการที่พยายามที่จะ make conversation ร่วมกันนะคะ keep ความสัมพันธ์ keep talking กันอยู่ตลอดเวลาเพราะฉะนั้นคิมจะมองว่าเรื่องของการมีมือที่3ไม่น่าจะมีแต่น่าจะเป็นเพราะว่าตอนนี้เขาเหมือนมีเรื่องให้ต้องทำมากนะคะอยู่ในภาวะของความเครียดด้วยค่ะนะคะคนชาวธาตุลมค่ะนี่คือเรื่องราวที่คุณเจออยู่ณขณะนี้นะคะดูเหมือนไม่มีอะไรน่ากลัวแต่เดี๋ยวคิมขอเจาะใจหน่อยแล้วกันนะคะจะได้รู้ว่ามันเป็นยังไงลึกๆนะคะ เอาล่ะคิมขอเจาะใจคุณหน่อย อันนี้เป็นเจาะใจชาวธาตุลมเองนะคะ มาดูหน่อยซิชาวธาตุลมว่าในใจคุณรู้สึกอะไรยังไงนะคะลึกๆเข้าไปนะคะ ขอดูหน่อยเผื่อว่ามันมีความกังวลนะคะเพราะเมื่อกี้คิมไม่เห็นความกังวลนะคิมไม่เห็น เอาล่ะขอดูหน่อยซิ ใบแรก2ถ้วยค่ะคุณรักเขาอย่างจริงจังนะคะ3ถ้วย King of Swords The Temperance ค่ะ แล้วก็ The Wheel of Fortune ขอขยาย The Wheel of Fortune หน่อย นะคะคิมได้ The Hermit อ้าวละคิมกำลังมองว่าความสัมพันธ์คุณนะคะในใจของคุณเนี่ยคิมเห็นความที่คุณมั่นคงในรักพอสมควรนะคะคือคุณมีความสุขที่ได้อยู่กับเขาคุณรู้สึกว่าความสัมพันธ์นี้มันดีสำหรับคุณแล้วตอนนี้ถ้าเขาจะเงียบไปอ่ะคิมกำลังมองว่าตัวคุณเองค่อนข้างที่จะเข้าใจได้ดีในสถานการณ์นะคะคืออย่างที่บอกว่า ก็มันไม่มีอะไรให้ต้องตื่นเต้นกันแล้วเราคบกันมาสักพักหนึ่งแล้วเรารู้จักกันอยู่แล้วนะคะการที่เขาจะเงียบบ้างหายบ้างมันเป็นเรื่องปกติคิมมองว่าคุณทำใจกว้างมากนะคะตัวตรงเนี้ยคิมมองว่าคุณค่อนข้างที่จะอย่างที่บอกว่าเข้าใจในวัฏจักรของโลกมากกว่าว่ามันก็ต้องมีการเงียบบ้างคนเรามันจะ alert ตลอดเวลาคงเป็นไปไม่ได้นะคะเขาก็มีเรื่องทำของเขาในขณะเดียวกันคุณก็มีเรื่องต้องทำเหมือนกันนะคะคือคิมเคยมองว่าคุณ manage เรื่องของคุณได้ดีนะคะสถานการณ์คุณกับเขามันเลยไม่ได้ดูแย่ในหัวใจของคุณนะคะมันมีแค่ความเงียบเหงานะคะการที่เขาคุยแล้วเหมือนอาจจะรู้สึกเหมือนเขาไม่เหมือนเดิมเขาอาจจะ เวลาคุยแล้วมีเรื่องเขาเรียกว่าเรื่องกังวลใจอยู่ตลอดเวลาเรียกว่าคุณน่ะมองเห็นได้รู้สึกได้ว่าเขามีเรื่องกังวลใจนะแต่คุณก็ไม่กล้าจะถามเยอะนะคะเพราะการที่ การที่คุณจะเข้าไปถามในคิมมองว่ามันเป็นอารมณ์ของการละลาบละล้วงหรือก้าวก่ายเรื่องส่วนตัวมากเกินไปอย่างที่บอกนะคะคิมไม่ได้เห็นไพ่ของความรักของเด็กนะคะคิมไม่ได้เห็นไพ่ของความรักของการ puppy love 17 18 คิมไม่เห็นเลยนะคิมเห็น 25 ขึ้นนะคะ25 20 กว่าขึ้นทั้งนั้นเลยนะคะที่มันทำให้เขาเรียกว่าอะไรมันเป็นความสัมพันธ์ที่ก็โตๆกันแล้วคุยกันแล้วก็รู้เรื่องอะไรแบบนี้นะคะการที่เขาเงียบไปนะคะการที่เขาเปลี่ยนไปคิมมองว่าคุณเข้าใจได้ในตรงนี้นะคะหรือไม่คุณก็เข้าใจผิด แต่ไม่ <laughs> เดี๋ยวจะตกใจนะคะคืออย่างนี้ อย่างที่บอกว่าใจคุณค่อนข้างคลีนใจคุณไม่ได้มีเรื่องของมือที่3หรืออะไรเลยนะคะนะอย่างที่บอกว่าคุณไม่ได้เข้าใจผิดถ้าเข้าใจผิดมันต้องมีความตังหงิดใจในไพ่แต่คิมไม่เห็นความตังหงิดใจในไพ่ของคุณนะคะเพราะฉะนั้นคุณค่อนข้างคิมค่อนข้างสบายใจในใจของคุณว่าคุณไม่ได้คิดเรื่องอื่นนะคะนอกจากการที่คุณกำลังเข้าใจเขาอยู่ว่าเขาเป็นยังไงนะคะเอาตามนั้นนี่คือใจของเขาใจของคุณทีนี้มาดูใจของเขากัน มาดูใจของเขากันค่ะมาดูว่าในช่วงนี้นะคะใจเขาเนี่ยรู้สึกยังไงกับคุณบ้างเพราะเขาค่อนข้างเงียบหายนะคะคือไม่ใช่ว่าเงียบหายไปเลยนะแต่คิดว่าคุยกันน้อยมากนะคะแบ่งเวลาให้กันน้อยมาก เอาละขอดูใจเขาหน่อยซิจะได้รู้ เจาะใจเขาคนนั้นของชาวธาตุลมกัน เขาได้ King of Swords เห็นไหม King of Swords เนี่ยเป็นความนิ่งจริงๆนะคะนะ5ถ้วยค่ะ6เหรียญค่ะ7ดาบค่ะ แล้วก็เป็น The Empress อันดับแรกเขามีแค่คุณเลย ใช้คำนี้คิมไม่เห็นเรื่องของมือที่3จริงๆนะคะคิมเห็นแค่ว่าในใจเขามีแค่คุณเขาคิดถึงคุณอยู่ตลอดเวลานะคะไม่ว่าเขาจะทำอะไรก็ตามนะคะการที่ทำอะไรก็ไม่สุดเพราะคุณอยู่ในหัวสมองเขาอยู่ตลอดเวลาแต่ทีนี้คิมมองว่าตัวเขาปลีกตัวไม่ได้จริงๆนะคะคิมเห็นการที่เขาค่อนข้างรู้สึกแย่นะที่เราคุยกันน้อยลงเวลาที่มีให้กันเราน้อยลงนะคะปัญหาของเขาอาจจะมีเรื่องของ งานเรื่องของค่าใช้จ่ายที่มันเกิดขึ้นที่มันเริ่มเยอะเยอะเยอะขึ้นทุกวันและทำให้เขาเครียดด้วยนะคะประมาณนั้นนะคะตัวเขาอย่างที่บอกว่า คิมไม่เห็นการมีมือที่3ของเขา เขามีคุณคนเดียวอย่างแน่นอนแต่เขากลัวคุณจะมีคนอื่นในช่วงที่คุณไม่ได้คุยกันกับเขานะคะการที่เขาอย่างที่บอกว่าให้เวลาคุณน้อยมากนะคะแล้วเขาก็พะวงตลอดเวลาว่าการที่ไม่ดูแลจิตใจของคุณการที่ไม่เข้าไป take care คุณเนี่ยมันจะทำให้เรามีปัญหากันไหมในภายภาคหน้าคือเขาค่อนข้างเป็นคนขี้หึงมากนะใช้คำนี้นะจริงๆแล้วเขาเป็นคนขี้หึงแต่เขาเป็นคนเงียบเขาเป็นคนไม่ค่อยพูดหรอกค่ะนะคะขี้หึงแต่ไม่ค่อยพูดนะคะสิ่งที่เขาจะเสียใจเลยคือการที่เขาทำคุณหลุดมือไปโดยที่เขาไม่ได้ทำอะไรเลยโดยที่เขาเรียกว่าอะไรอ่ะดูแลคุณไม่ดีพอนั่นคือสิ่งที่เขากังวลนะคะอย่างที่บอกไพ่ของคุณดีมากไพ่ของเขาก็ดีมากต่างคนต่างมีเหมือนแบบรักเดียวกันรักเดียวใจเดียวกันอารมณ์แบบนั้นนะคะนะเอาเป็นตามนั้นถ้าที่คิมเห็นก่อนใจเขาไม่ได้มีปัญหาอะไรเลยนะคะและดูเหมือนจะดีด้วยแค่เขาก็กังวลอยู่เล็กๆบ้างแหละนะคะที่ไม่ได้คุยกันนะคะทีนี้จ้ะ คิมขอดูในช่วง วันที่ 21 ค่ะ จนถึงวันที่ 31 หน่อยว่ามันจะเป็นยังไงในชาวธาตุลมนะคะเราขอดูหน่อย คุณได้ King of Cup ค่ะฮะ คุณได้ 8 ถ้วยค่ะ คุณได้ The Strength นะคะ คุณได้ Judgment ตรงนี้ได้ Queen of Cup Queen of Cup กับ King of Cup ขึ้นคู่กันเลย แต่ว่าสถานการณ์คุณกับเขาไม่เปลี่ยนเลยนะคะ คิมมองว่าคุณยังมีความสัมพันธ์ที่ดีอยู่นะคะ ในช่วง 21 ถึง 30 นี้ แต่ว่า ด้วยความที่มันอาจจะเป็นช่วงสิ้นเดือนช่วง 10 วันสุดท้ายของปักเนี้ย ที่คุณก็ยุ่ง เขาก็ยุ่ง ต่างคนต่างมีเรื่องให้คิด เลยทำให้คุยกันน้อยกว่าเดิมมาก มันเลยเป็นความสัมพันธ์ที่ดูเหมือนจะต่างคนต่างอยู่ในที่ของตัวเองและทำงานของตัวเองทำสิ่งที่ตัวเองต้องทำอะไรแบบนั้นนะคะคือยิ่งคุยกันน้อยลงกว่าเดิมไปอีก แต่ความสัมพันธ์คุณยังมั่นคงอยู่ ใช้คำว่ามั่นคงอยู่ ทีนี้ไม่ใช่ว่าคุณจะไม่ได้คุยกันเลยนะ มันมีการคุยกัน แต่คิมมองว่าทุกครั้งที่คุยกันเนี่ย มันจะอัดใส่กันเต็มเหนียวเลยนะคะ คือ อยากรู้อะไรถามเดี๋ยวนั้น คุณก็เลยเป็นไพ่ของความเป็น The Judgment การที่อยากได้รู้อะไรจะได้รู้ การที่ ไม่ได้คุยกันนานเวลามาคุยกันมันเป็นความเติมเต็มมากๆ ถามว่ามันยังดีไหมมันดีในความสัมพันธ์ตรงที่ว่าคุณต่อให้คุณไม่ได้คุยกันอะไรก็ตาม แต่คุณมีความเติมเต็มให้กันอยู่ตลอดเวลาเมื่อคุณได้มีโอกาสที่ได้คุยกันนะคะ ความสัมพันธ์คุณยังดีอยู่ แล้วก็ยังไม่มีใครคิดอะไรมากขนาดนั้นนะคะ ก็ถือว่าเป็นคู่ที่เข้าใจซึ่งกันและกันต่างคนต่างทำหน้าที่ของตัวเองแล้วก็ทำได้ดีนะคะ แล้วก็อย่างที่บอกมีเวลาก็มาคุยกันนะคะ คุยกันทีก็เขาเรียกว่าเติมความหวานให้กันทีเติมความหวานรอบนึงก็อยู่ได้ไปอาทิตย์น่ะอารมณ์ประมาณแบบนั้นนะคะ เอาละค่ะนั่นคือทั้งหมดของชาวธาตุลมนะคะ ความรักคุณค่อนข้างดีในช่วงหลายๆปักมานี้ที่คิมอ่านนะคะ มีปัญหาก็เป็นปัญหาที่เล็กน้อยนะคะ เลยไม่เห็นอะไรที่มันแบบเป็นเรื่องใหญ่หรืออะไรเลยนะคะ ทีนี้ค่ะ คิมจะดู คำแนะนำให้คุณค่ะ คนชาวธาตุลม คิมได้ The Wheel of Fortune ในคำแนะนำของคุณนะคะ คิมได้ Hermit ค่ะ คิมได้สี่ถ้วย คิมได้ Page of Swords ค่ะ คิมได้สี่ไม้เท้าเขาบอกว่าความสัมพันธ์ตรงนี้มันเป็นช่วงจังหวะที่ความสัมพันธ์คุณเงียบลงนะคะ ไม่มีอะไรน่าตื่นเต้นแต่มันยังมั่นคงอยู่นะคะมันอาจจะทำให้คุณเบื่อบ้าง หรือว่ารู้สึกแย่บ้างแต่คุณอย่าเหวี่ยงนะ คุณอย่าพยายามที่จะคิดมากนะ เพราะว่าเขาให้คุณ control อารมณ์ของตัวเองให้ดีนะคะ อย่าคิดเยอะ อย่าคิดมาก เพราะจริงๆแล้วมันไม่มีอะไรเลยนะคะ คนความรักมันก็เหมือนหุ้น มันก็เหมือนหุ้นขึ้นขึ้นลงลงอยู่ตลอดเวลา กราฟชีวิตอยู่แบบนั้น ความรักก็เช่นกันนะคะ วันหนึ่งที่คุณ peak มากๆในความรัก วันหนึ่งที่คุณมีความสุขจนล้นมาก วันหนึ่งมันก็ต้องมีดาวบ้างมันเป็นเรื่องปกติแต่ความสัมพันธ์คุณยังอยู่ดีเพราะฉะนั้น control อารมณ์ตัวเองดีๆอย่ามีปัญหานะคะเพราะว่ามันไม่ได้มีปัญหาอะไรทำให้คุณทะเลาะกันได้เลยนะคะนั่นคือทั้งหมดของชาวธาตุลมจ้ะเอาล่ะนี่คือสำหรับคนที่มีคู่มีประเด็นค่ะนะคะต่อไปคิมจะดู ใน part ของคนโสดแบบมีคนคุยชาวธาตุลมจ้ะ มาดูคนโสดแบบมีคนคุยชาวธาตุลมกันว่าที่ผ่านมาหรือตอนนี้ สถานะคุณเป็นยังไงบ้างนะคะมาดู situation คุณหน่อยซิว่าคุณเจออะไรอยู่ ทำไมคุณถึงยังไม่ใช้คำว่าแฟนกันทำไมยังเป็นแค่คนคุยกันคิมขอดูหน่อย ใบแรกค่ะคิมได้ King of Wands King of Wands นะคะคิมได้ Hangman ค่ะ Queen of Cup นะคะ2เหรียญค่ะ Queen of Swords ใบสุดท้ายคิมได้4ดาบคิมกำลังมองว่าคุณกำลังเจอกับคนที่เขา เรียกว่าอะไรดูเหมือนเขาไม่ได้จริงจังเท่าไหร่เขามีการไปไปมามาอยู่ตลอดเวลา คุยเมื่อเขาอยากคุย นึกออกไหมคุยเมื่อเขาอยากคุยเขาอยากมาเมื่อไหร่เขาก็มาเขาอยากจะหายไปเขาก็หายมันเลยทำให้คุณหวังกับความสัมพันธ์นี้ไม่ได้นะคะอย่าถามเลยว่าจะพัฒนาไหมถามก่อนว่ามันจะกลับมาเมื่อไหร่นะคะมันจะกลับมาคุยอีกทีเมื่อไหร่นะคะเพราะคุณไม่รู้เลยนะคะคือตอนนี้อย่างที่บอกว่าเมื่อก่อนคุณเคยเฝ้ารอเมื่อก่อนคุณเคยเฝ้าข้อความของเขาเมื่อก่อนคุณเคยคิดว่าข้อความส่งข้อความมาถึงเนี่ยคุณโดดลั่นบ้านเลยแต่ตอนนี้คุณไม่แล้วนะคะคือคุณเฉยมากกับความสัมพันธ์ครั้งนี้กับคนคุยคนนี้เพราะว่าคุณ control อารมณ์เขาไม่ได้นะคะคุณ control ความอยากเขาไม่ได้เลยคือ ถ้าเขาเหงานึกเหงาหรือไงเนี่ยเขาก็จะมาคุยกับคุณอารมณ์จะเป็นแบบนั้นมากกว่าเป็นการไปไปมามาที่มาแล้วก็ไม่สุดพอไปก็ไปได้ไม่ขาดทันทีคือแบบสุดท้ายก็กลับมาใหม่แล้วก็มาคุยคุยคุยพอคุยกันเหมือนเติมน้ำมันน่ะนะเหมือนมีการเติมน้ำมันให้กันพอเต็มถังปุ๊บเขาก็ขับไปแล่นแล่นแล่นไปที่อื่นนะคะเดี๋ยวน้ำมันใกล้หมดแต่เขาก็กลับมาเติมใหม่จะเป็นแบบนี้เสมอค่ะความสัมพันธ์คุณเลยคิมไม่เห็นการพัฒนาไปข้างหน้าแต่คิมเห็นความเบื่อหน่ายความชินชากับการที่มามาไปไปของเขาอะไรแบบนี้นะคะเอาละค่ะ ทีนี้มาดูวันที่21ค่ะจนถึงวันที่30นี้มันจะเป็นยังไง7เหรียญค่ะความสัมพันธ์คุณยังได้7เหรียญอยู่นะคะมี Knight of Wands เดี๋ยวมาแน่นอนค่ะนะคะ21เนี่ยนะคะ11ถึง30เนี่ยนะคะมี2ไม้เท้าค่ะนะคะมี The Devil ค่ะใบสุดท้ายได้อะไรนะคะได้6ถ้วยมีการกลับมาคุยจริงๆค่ะ คนชาวธาตุลมคนโสดมีคนคุยเนี่ย นะคะการที่มีคนคุยแล้วเขาหายไปเดี๋ยวจะมีการกลับมาคุยอย่างแน่นอนนะคะนะมีการวนกลับมาใหม่วนกลับมาถามว่ามีอะไรเพิ่มเติมไหมมีอะไรคืบหน้าไหมไม่มีเลยนะคะคือเข้ามาเพื่อจะให้ที่จะตอกย้ำให้คุณว่ารู้ว่าเขายังอยู่นะเขาไม่ได้ไปไหนนะเขายังกลับมาคุยกับคุณนะอยู่แบบนี้เรื่อยๆนะคะ 21-30 นี้ก็จะเป็นแบบนั้นความสัมพันธ์คุณยังไม่พัฒนานะคะ แต่มันตอกย้ำให้คุณไปไหนไม่ได้มากกว่า อย่างที่บอกว่าคุณอาจจะชอบเขาจริงๆ เขาก็อาจจะชอบคุณจริง แต่คนสองคนมันมีฝั่งหนึ่งมันไม่พร้อมอะฝั่งใดฝั่งหนึ่งไม่พร้อมที่จะเดินไปข้างหน้า ยังห่วงชีวิตโสดอยู่มากกว่าคิมมองแบบนั้นนะคะมันเลยทำให้คุณไม่ได้สามารถพัฒนากันไปได้เร็วๆนี้ ก็เอาเป็นว่าคนคนนี้อาจจะเป็นคู่เวรคู่กรรมของคุณนะคะในการที่คุณได้คุยกับเขาได้มาเจอเขาแบบนั้นเพราะคิมเห็น Devil แสดงว่าคุณกับเขายังคงตัดไม่ขาดกันในเร็วๆนี้อย่างแน่นอนค่ะนะคะ นี่คือไพ่ของคนโสดนะคะ แบบมีคนคุยชาวธาตุลมค่ะ ต่อไปค่ะหมวดสุดท้ายจ้ะ คิมจะมาดูคนโสดสนิทชาวธาตุลมค่ะ มาดูหน่อยว่าที่ผ่านมาคนโสดสนิทชาวธาตุลมเป็นเช่นไรบ้างนะคะ ขอดูหน่อยสิโสดสนิทค่ะ โสดสนิทชาวธาตุลมจ้ะใบแรกของคุณค่ะ คุณได้ The Wheel of Fortune ขอขยาย The Wheel แม่งเลยได้10ถ้วยค่ะอ่ะฮะเอาล่ะ1ดาบค่ะ คิมว่าคุณอยู่กับครอบครัว หรืออยู่กับจังหวะที่ชีวิตคุณไม่ได้อยากมีแฟนอะนะคะนะ1ไม้เท้าค่ะ5ถ้วยThe Temperance ค่ะ แล้วก็ตรงนี้ได้เป็น3เหรียญเอาตรงๆนะ คนชาวธาตุลมจากคนที่โสดสนิทเนี่ยคิมมองว่า ตัวคุณอะ มันเหมือนกับว่าคุณไม่มีแฟนก็ได้อะคิมมองแบบนี้นะคะ เพราะคิมว่าคุณไม่ชอบอารมณ์ของการที่ต้องไปเรียนรู้คนใหม่ ต้องไปนั่งถามว่ามึงชอบอะไร มึงไม่ชอบอะไร มึงเป็นคนแบบไหน กูเป็นคนแบบไหน คือขี้เกียจแบบนั้นแล้วอะนะคะ คือคุณค่อนข้างที่จะเบื่อและปลงกับความสัมพันธ์มาก อย่างที่บอกว่าถ้ามีแล้วมันไม่ดี กูไม่มีก็ได้นะ นึกออกปะถ้าฉันจะมีแล้วฉันต้องมานั่งถามนั่งอะไรเงี้ย คือจริงๆอะมันเป็นเรื่องราวทั่วไปและปกติมากในการที่คุณจะเรียนรู้คนคนหนึ่ง แต่คิมรู้สึกว่าคุณรู้สึกว่ามันไม่สำคัญแล้วกูไม่อยากรู้เรียนรู้ใครแล้วนะกูเหนื่อยอารมณ์เป็นแบบนี้นะคะนะ ให้คุยคุณคุย นะคะถ้าจะให้มีคนคุยคุณคุยแน่นอน แต่ถ้าเกิดจะให้ลงใจไปโอ๊ยคุยกันใหม่เลยยาวเลย อะไรแบบนี้นะคะ ก็เลยเป็นไพ่ของคนที่โสดแบบฉันก็โอเคอยู่นะคนเดียวอ่ะไม่ได้เหงาไม่ได้อะไรเลยนะคะ ทีนี้ค่ะ 21 จนถึง 30 คุณยิ่งได้Hierophant หนักเข้าไปอีกนะคะ บ่งบอกมากเลยว่าคุณจะไม่มีแฟนนะคะ Queen of Cup ค่ะนะคะ 2 ไม้เท้าค่ะ 8 ถ้วยค่ะอ่ะฮะ แล้วก็เป็นChariot บอกเลยค่ะว่าคุณก็ยังไม่มีแฟนไม่มีอะไรทั้งนั้นเชื่อไหมไพ่ของคุณไม่ได้บ่งบอกว่าคุณมองหาแฟนด้วยซ้ำไปนะคะ คุณเนี่ยคือเป็นคนที่ introvert มากๆตรงที่ไม่มีแฟนกูไม่เป็นไรนะเอาจริงๆกูไม่เหงาด้วยนะคือกูทำงานไปอะอะไรอย่างเงี้ยคือคุณมีอะไรให้ทำค่ะนะคะ คือถ้าคุณว่างคุณเอาเวลาไปทำอย่างอื่นนะคิมมองแค่นั้น ไม่ใช่ว่าคุณว่างแล้วคุณเอาเวลาไปหาแฟนนะมันไม่ใช่เลยนะคะคิมมองว่าคุณมีเรื่องอะไรที่ต้องทำเรื่องความรักมันเลยเป็นเรื่องที่มันเป็นเรื่องรองแล้วรองอีกอะเนี่ยหรอปะคือไม่คิดถึงมันเลยมากกว่านะคะเพราะฉะนั้นคุณโสดแบบที่คุณโอเคที่จะโสดค่ะ คนชาวธาตุลมจ้ะนี่คือทั้งหมดของคุณค่ะเอาละค่ะคิมไปก่อนค่ะนะคะ เจอกันใหม่ในปักหน้านะคะ ธาตุต่อไปเป็นชาวธาตุไฟธาตุสุดท้ายค่ะวันนี้คิมไปก่อนค่ะไว้เจอกันใหม่จ้ะบ๊ายบาย.